ทอดไข่ใส่ชะอมจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก ทอดไข่ใส่ชะอม ใส่ผักขาพี่น้อง ทอดไข่ใส่ชะอม อืม สุกแล้วเลยจ้ะพี่น้องสุกแล้ว เนี่ยเราก็ได้ประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้ะกับพี่น้องผ่าทอดไข่ใส่ชะอมจ้ะพี่น้องใส่ผักขะ น่ากินบ่พี่น้องแต่เสียบบ่จ้ะน่าอร่อยมากจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อใครอยาก วันนี้มีเมนูเท่านี้ ได้กินเท่านี้เลยจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อไปอยาก ไปแล้วจ้ะพี่น้อง